สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ชาวนายุคใหม่ทุกท่านครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวสายพันธุ์ไทยครับ อยู่กับผมนายชัดเจนและ น้องโบเก้ครับผม <laughs> วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับ ในท้องทุ่งนายามเช้าๆเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลาประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้วนะฮะ หกโมงกว่านะฮะ หกโมงเช้าเนาะ นะครับ ก็มาดูครับว่าบรรยากาศนะครับ ในช่วงเช้าของนาข้าวนะครับ ที่เป็นสายพันธุ์น่านห้าเก้า แล้วก็ นะครับทำการ ออกดอกออกรวงแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรนะฮะ เราไปชมกันครับผม <laughs> ครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือปลาหมอนะครับ ปลาหมอนะครับ นะครับ ก็เป็นช่วง ที่ น้ำกำลังจะขอดนานะครับ ปลาก็จะเริ่มรู้แล้ว เริ่มมีสัญชาตญาณในการที่จะหาแหล่งน้ำที่มันมั่นคงนะครับ โดยการ บืนนะครับ บืนไปในจุดที่ต่ำกว่านะครับ <laughs> ปลาเริ่มลงแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือปลาหมอนะครับ ที่จริงมีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ วิ่งกลับไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นท่อนะครับ ที่ผมทำการวางเพื่อปล่อยระดับน้ำนะครับ เพื่อคุมระดับน้ำ ปรากฏว่ามี มีปลาไหลนะครับ หรือเหยียนนะครับ เจาะรูข้างท่อนะครับ ทำให้น้ำเก็บน้ำไม่ได้ก็เลยต้อง นะครับ ขุดนะครับ ขุดพอขุดปุ๊บน้องปลาเขาก็มาครับ เขาก็อยากจะลงไปในจุดที่ต่ำกว่านะครับ ก็อยู่นู้นนะครับ ตรงนั้นข้างล่างนั้นก็เป็นสระนะครับ เอออันนี้ก็ ปล่อยให้น้องปลาเขาได้ บืนไปนะครับ <laughs> อ่ะแปลงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณแปดไร่นะ ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งนั้นอีกหนึ่งเป็นเก้าไร่นะครับ พื้นที่เก้าไร่ก็มี ข้าวน่านห้าเก้าทั้งหมดนะครับ ผมปลูกข้าวน่านห้าเก้าทั้งหมดเลย นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็ เอ่อเมื่อวานฝนตกนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ อากาศชื้น ตอนเช้าก็มีหมอกนะครับ ก็ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเหล่านี้นะครับ ก็เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรานะฮะ เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรานะครับ ถ้าแปลงนาแปลงไหนใส่ยูเรียเยอะนะครับ ใบเขากว้างนะครับ ลำต้นเขาเขียวอวบนะครับ ก็ เสี่ยงที่จะโดนเชื้อราเล่นงานเนาะ ของผมก็มีบ้างนะครับ มีบ้าง อาจจะมีเม็ดลายบ้างนะครับ เรา ไปควบคุมสิ่งแวดล้อมไม่ได้เนาะ แต่เราก็ป้องกันโดยการนะครับใช้ยาเชื้อรา ผสมใน การฉีดพ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลักษณะรวงนะครับ บางส่วนก็ยังผสมอยู่ในช่วงช่วงผสมเกสรอยู่นะครับ อ่า อย่างเงี้ยครับ เกสรตัวผู้นะครับ ขาวๆที่ท่านเห็นนะฮะ อันนี้คือเกสรตัวผู้นะครับ คือตอนช่วงประมาณ สายๆนะครับ สิบโมงถึงเที่ยงเนี่ย เกสรตัวเมียเขาก็จะเปิด เปิดรับนะครับ เมล็ดข้าวก็จะ เปิดอ้าออกแล้วก็ตัวผู้ก็จะลองเกสรตัวผู้ก็จะ ปลิวลงไปผสมเปาะเกสรตัวเมีย นะครับ ที่อยู่ในเมล็ดนะครับ เมื่อปฏิสนธิกันเสร็จเรียบร้อยครับ เขาก็จะเริ่มเติบโตไปเป็นระยะต่อไปคือระยะแป้งนะครับ แป้งน้ำนมนะครับ ระยะน้ำนมนะครับ ข้าวก็จะเริ่มมีน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ข้าวหัวงอกนะครับ นี่ครับ ขาวๆนี่ครับ อันนี้คือลำนี้คือโดนหนอนกอเล่นนะครับ นี่ครับ หนอนกอเจาะลำต้นนะครับ ทำให้ รวงข้าวที่ออกมาไม่มีเม็ดนะครับ เป็นสีขาวล้วนๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือไม่มีเม็ดนะครับ เม็ดเปล่าไปเลยนะครับ เม็ดเปล่าไปเลย นะครับ ข้าวหัวงอกครับ เกิดจากหนอนกอเจาะลำต้นครับ นะครับ มีอยู่ลำหนึ่งนะฮะ ดีครับที่ไม่เกิดการระบาด <laughs> ถ้าระบาดนี่งานเข้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้อีกแปลงหนึ่ง ก็รวงเขาก็ยังอยู่ข้างล่างนะครับ มองไปไม่ค่อยเห็นรวงเท่าไหร่นะฮะ ต้องเข้าไปใกล้ๆชัดๆนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ รวงข้าว นะครับ น่านห้าเก้านะครับ นะครับ นี้ก็ อยู่ในช่วงของการ ผสมเกสรอยู่นะฮะ อ่า ก็ยังเห็นเกสรตัวผู้ประปรายนะครับ ข้าวยังไม่โน้มครับ ยังไม่โน้มนะครับ โน้มเป็นบางจุดนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ นะครับ อยู่ในช่วงของการผสมอยู่นะครับ อ่า อยู่ในช่วงการผสมเกสรอยู่ ก็ถือว่าโอเคครับ งามใช้ได้ครับ ไม่เขียวปืดจนเกินไปครับ อ่า เขียวในระดับที่โอเค นะครับ รวงใหญ่มากครับปีนี้ ถือว่าเข้าเป้านะครับ เข้าเป้าเข้าโฟกัสนะครับ เพราะว่าหมดค่าถอนหญ้าไป สองหมื่น นะครับ <laughs> นาแปดไร่ จ้างคนถอนหมดไป สองหมื่น นะครับ ถอนหญ้านะครับ ถอนหญ้าเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ บรรยากาศดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า นะครับ เป็นไงบ้างคะ ร้อนไหม อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาว เลยต้องใส่เสื้อกันหนาว นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นฤดูหนาวเนาะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ช่วงแสงลดลงแล้ว นะครับ ข้าวไวแสงก็เริ่มจะ ไม่ใช่เริ่มจะนะครับ ออกดอกกันนานแล้ว <laughs> ข้าวไวแสงนะครับ พอช่วงแสงลดข้าวไวแสงก็จะแทงช่อดอกนะครับ แทงช่อดอกออกรวง นะครับ วันนี้โบเก้มาเดินเล่นนาแล้วมากินข้าวด้วย ไปไปกินข้าวก่อน มัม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  แปลงนี้ก็พื้นที่ประมาณสองไร่ สามงานนะครับแปลงนี้ สองไร่สามงาน แปลงนั้นหนึ่งไร่นะครับ แปลงถัดไปติดเถียงนานั้นก็สามไร่ นะครับ แปลงที่อยู่ล่างสุดก็หนึ่งไร่ กับอีกหนึ่งงานโดยประมาณ นะครับ ก็รวมแล้วประมาณแปดนะครับไม่รวมคันนา พื้นที่แปลงนาล้วนๆมาลุ้นกันครับว่าผลผลิตจะเป็นยังไง นะครับจากที่ใช้รถดำนาดำไปนะครับ ดำ ระยะแถวระหว่างแถวสามสิบเซนครับ ระยะระหว่างต้นก็ประมาณสิบหกนะครับสิบหกเซนนะครับโดยประมาณนะครับ จากที่ ดำแรกๆเหมือนจะไม่เห็นต้นข้าวนะครับตอนนี้แบบ นะ พื้นนาอยู่ไหนก็ไม่รู้ มองไม่เห็นพื้นนะครับ เห็นแต่รวงข้าวนะครับ ยิ่งถ้าช่วงข้าวสุกแก่สีเหลืองๆนะครับ ยิ่งสวยนะครับยิ่งสวยนะครับเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ทุกท่าน ได้ชมอยู่เรื่อยๆครับแปลงพันธุ์ ข้าวนะครับน่านห้าเก้าหรือเป็นกขหกเตี้ยตัวใหม่ล่าสุดครับที่มีกลิ่นหอมครับ ทนแล้งทนโรคอ่า ผลผลิตเยอะ กลิ่นหอม อ่อนนุ่มนะครับ ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับข้าวไม่ล้มครับที่สำคัญคือข้าวไม่ล้ม นะครับจะลมพัดพายุเข้าอะไรยังไงก็แล้วแต่ต้นแข็งมากครับไม่มีล้มแน่นอน นะครับ ความสูงก็ เกือบหนึ่งเมตรครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับเท่าที่เห็นนะครับ โดยประมาณเดี๋ยววัดให้ดูครับเมตรนิดๆนี่แหละไม่เกิน นะครับ ตามสายพันธุ์แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับดินด้วยนะครับความสูงของต้นข้าวจะอยู่กับดินนะครับ ถ้าดินดีอุดมสมบูรณ์นาดินทาม ข้าวก็จะเม็ดนิดๆครับแต่ถ้านาดินทรายนี่ก็ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะครับ ลดหลั่นกันลงไปนะครับ ดูที่โครงสร้างของดินด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับเอาให้ทุกท่านได้ชมเนาะ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งทาง ช่อง YouTube ชัดเจนพันธุ์ข้าวหรือนะครับช่องเพจ Facebook นะครับข้าวเหนียวกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ก็สองช่องทางให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน นะครับอ่าลาไปก่อนมัมมัมอยู่ใช่ไหมคะ สวัสดีก่อนจ้าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายยังไง บ๊ายบายมองไม่เห็นหน้าเลย ยิ้มหวานให้ดูหน่อย ยิ้มหวาน <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ